จุ๊กกุ่ยฮอบบี้เวิลด์ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ จุ๊กกุ่ยMini 4 Wheel นี่ครับ ตามสัญญาฮะ เรามาประกอบคันนี้ DCR-01 ซึ่งเป็น MA Chassis ครับผม ฮะ body ยาง ล้อ โครง ชุดขับเคลื่อน ตัวประกบ คู่มือประกอบ แล้วก็สติกเกอร์ส่วนที่ยากที่สุด ครับผม ก็ฝากล่องนะฮะ แล้วก็ ใส่ส่วนที่เรายังไม่ใช้ไว้ก่อน ชึบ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  นี่ผมจะประกอบดิบๆเลยนะครับ จะไม่ขัดไม่อะไรทั้งสิ้น เพราะว่า จะได้เป็นการประหยัดเวลา ครับผม โครง MA แล้วก็เริ่มจากนี่ฮะ แกะตรงนี้มาเนาะ ฮะ เริ่มจากอะไรก่อนดี แม็กต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับ พับมันฮะ มันจะได้ไม่แทงมือฮะ พับมันก่อน จะได้ไม่ไปแทงมือใคร โอเค แกนล้อนะฮะ มอเตอร์สองหัว ชุด น็อตใส่ roller กับ แกนเฟือง ใส่ นี่ก่อนแล้วกัน ครับผม สะพานไฟจริงๆไม่ควรใช้มือสัมผัสนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ คราบน้ำมันจากมือไปติดนะฮะ สำหรับผมเหรอ ช่างมัน วันนี้จะประกอบดิบๆนะครับ ไม่อะไรทั้งสิ้น ครับ ก็ ใส่ให้ตรงข้างของมันฮะ อันนี้ใส่ข้างนี้ สังเกตอันที่แบนๆนะฮะแบนๆแบนๆอันนี้ใส่ข้างนี้ แล้วก็ตัวล็อกมันนะฮะตัวล็อกมัน ครีมตัดครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้ใช้ไปเถอะ ตัวล็อกมัน จริงครีมทามิย่าผมก็มีแต่ ไม่ใช้ <laughs> เอาด้านที่เป็นเขี้ยวฮะลงล่าง ถ้าใครละเอียดหน่อยสำหรับที่ไม่ใช่ Open Box ก็เอาพวก ฟองน้ำเบรกยัดได้ครับให้แบบว่าสะพานไฟมันปูดขึ้นมา ด้านนี้เป็นตัว แบนอย่างนี้ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวยาวฮะ อยู่ข้างขวา เพราะทำไมเพราะว่าเวลาสวิตช์มันหมุนนะฮะมันจะไปสัมผัสกันพอดี นี่ฮะ ดันลงไปให้สุด ฮะตัว มอเตอร์ก็จะมีตัวครอบนะครับผม ตัวครอบมอเตอร์ อ๋อเดี๋ยวก่อนใส่นี่ก่อน ล็อก สะพานไฟอีกข้างหนึ่ง อย่าลืมนะเอาด้านที่เป็นเขี้ยว ลงล่าง ฮะสะพานไฟก็ล็อกแล้ว ก็จะไม่หลุดแล้ว ทีนี้เรา สวิตช์ฮะ สวิตช์หมุน ให้ เขี้ยวหมุนมัน อยู่ด้านนี้ฮะ นี่ อยู่ด้านนี้เพราะว่าเวลาเราหมุนจากข้างล่าง มันจะ ดันให้สะพานไฟแนบชิดกันพอดี อันนี้ครับเอาด้านแบน เสียบกับหัวนี่อย่างนี้ ฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ตัวนี้ครับ ใส่ด้านนี้ไว้ ต่อมาก็เป็นเฟืองครับผมเฟือง และแกนล้อ ถ้วยเบรกเล็กฮะมันจะได้ไม่กลิ้งหาย ใส่แกนล้อใส่ข้างหลังก่อน จริงแล้วแต่นะฮะใส่หน้าใส่หลังก่อนก็ได้ แกนล้อ ล้อล้อล้อ นี่ล้อ พอดีอันนี้มัน เท่ากันหมดจะใส่ล้อไหนก็ได้ ผมยังไม่ใส่ยางนะ ครับ นี่นะฮะเวลาใส่ถ้าเกิดแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ช่วยเวลาใส่มันจะแทงมือเราจากข้างนี้ฮะ อย่าไปใส่อย่างนี้นะแทงมือทะลุ มันจะมีตัวนี้ครับ นี่ฮะกลมๆอันนี้ เห็นไหมฮะ มันเอาไว้ใส่ เฟืองมอเตอร์ครับแต่ว่าเราจะเอามาไว้ใส่ล้อก็ได้นะครับ วางไว้เนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะไม่แทะมันจะไม่ทะลุ หมุนหาล็อกให้ตรงเพราะว่า แกนล้อมันจะเป็นหกเหลี่ยม แล้วก็กดลงไป นี่ฮะเห็นไหมฮะ เรียบร้อย ก็ ใส่ตะไคร่เรียบร้อย แทงมาครึ่งนึง อันนี้เราก็ต้องใส่เฟืองส้มฮะถ้าเป็น4:1จะเป็นเฟืองส้ม ถ้าเป็น 3.5:1 จะเป็นเฟืองชมพู ร้อยข้าง หมุนให้ลงล็อก ดันให้สุดครับผม เรียบร้อย เอาสวิตช์ออกก่อนเดี๋ยวมันร่วงหาย บางทีมันแน่นไปนะฮะเราก็ต้องเลื่อนมันออกมานิดนึง เลื่อนมานิดนึง ให้มันขยับได้อย่างนี้นะครับกึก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 เนี่ย มันจะได้หมุนได้ครับ มันจะได้ลื่นถ้าเกิดเรากดแน่นเกินไป นะฮะ ฝืดนะฮะ อย่างนี้ไม่ดี ให้มัน นิดนึงฮะเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยลื่นอย่างนี้ดี แต่อย่ามากเกินไปนะฮะเดี๋ยวมันหลุดออกมา แล้วกดด้านนี้ก็ได้เอาไอ้นี้ช่วยกด ได้ไม่แทงมือเราฮะ ตะไก่ ล้อ ของลุงหายนะครับ มีถาดมาใส่หรือเอาฝากล่องมาใส่ก็ได้ ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ใส่เฟืองส้ม แล้วก็ปิดท้ายด้วยตะไก่ ก็ ล้ออีกหนึ่งข้าง ส่วนไอ้เหลือๆนี่เขาเรียกว่า runner ครับ เผื่อใครไม่รู้จักถ้าใครเล่นกันดั้มมาก่อนก็จะรู้จักเป็นอย่างดี อย่าแน่นมากให้มันเหลือนิดนึง ครับผมให้มันนี่อย่างนี้ได้นะฮะ อย่างนี้โอเค เสร็จปุ๊บเราก็มาวาง ใส่มอเตอร์ก่อน เฟืองหัวม่วงครับผมเนี่ย ใส่ด้านนี้แล้วเราก็นี่ฮะ กดเอาตัวนี้กด เอาตัวนี้กด หรือเราจะกดกระโต๊ะก็ได้ กดกระโต๊ะฮะกดกระโต๊ะ ใช้ตัวนี้ลองมันจะได้ไม่ทะลุไม่แทงมือ ปลอดภัยด้วยฮะ กดลงไป ไม่แทงมือเนาะ ไม่เข้า <laughs> เอาออกก่อนมันบัง โอเคเข้าแล้ว อย่าให้มันเข้าลึกเกินไปนะครับให้เป็น มีจังหวะที่ถูกต้องลองหมุนดูฮะถ้าหมุนลื่นก็โอเค ตรงนี้ฮะ ขาไฟ ดัดให้มันงอขึ้นมานิดนึง ดัดให้มันงอขึ้นมานิดนึง แล้วเอาอ๋ออย่าลืมใส่สวิตช์ก่อนนะ ใส่สวิตช์ฮะ ด้านนี้ด้านหน้าด้านนี้ด้านหลัง เอาด้านที่เป็นอันนี้ฮะ ยื่นอันนี้ ไว้ข้างหลังเอาหัวมอเตอร์ไว้ข้างหน้าครับผม แล้วแต่ สะดวก ใส่ข้างหน้าก่อนเราค่อยกดข้างหลังลงครับผม แน่นแล้ว เวลาจะเอาออกทำไง เอาออกนะฮะ มันมีสอง สลักสองข้างนี้ฮะ สลักสองข้างนี้ เอาชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้ที่เป็นตุ่มๆยื่นขึ้นมาเนี่ยฮะ ตุ่มๆนี้นะ กดลงไปตรงสลักครับผม สองข้าง มันก็จะไม่แทงมือใช่ไหม นะฮะ กดลงไปตรงสลักสองข้าง แล้วก็จะยกมอเตอร์ขึ้นมาได้ ที่เราควรระวังก็คือระวังสวิตช์มันกระเด็นหล่นหายแค่นั้นเองฮะ เห็นไหม ฮะ ทีนี้เราก็ ใส่ตัวครอบไอ้นี่ก่อน นี่ครับ ถ้าใครไม่มีครีมตัดใช้กรรไกรตัดเล็บก็ได้นะครับ ช่วยกล้อมแกล้มไปได้ ก็อาจจะมีแบบว่าเศษเหลืออย่างนี้ ก็ไม่ต้องไป ซีเรียสมากก็ได้ แต่ถ้าตัดแต่งได้ก็ดีฮะ แต่วันนี้เราไม่ตัดแต่ง <laughs> เราประกอบไปก่อน ก่อนอย่าลืมใส่เฟืองก่อนนะฮะ ใส่เฟืองนี้ก่อน เฟืองนี้มันจะมีตุ่มอันนี้ครับ ตุ่มอันนี้ ตุ่มอันนี้ ไว้ใส่ข้างใน ใส่แทนลูกปืนครับผม ใส่แทนแบริ่ง เนี่ย ใส่เข้าไปในเฟืองตรงกลาง นี่ ใส่แทนแบริ่ง ถ้าเราใส่ลูกปืนแล้ว ไออันนี้เราสามารถเอาไป ลองอย่างอื่นได้ นี่ตัดอันนี้ นะครับ แกนเฟือง ใส่อย่างนี้นะ จุดสังเกตเราจะมีอยู่ว่าถ้าข้างหน้าจะเอียงหลบข้างนี้ครับผม นะฮะ มันจะเอียงหลบกัน ส่วนข้างหลังฮะ ก็จะใส่สลับกัน ก็จะเอียงหลบข้างนี้ นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่เอียง ไอ้นี่ตัวใหญ่ขวา นี่ใหญ่อยู่ซ้ายนะฮะ นี่เสร็จปุ๊บ แล้วก็ปิดไอ้นี่ลงไป วางแล้วก็ถอยหลังเนี่ย มันก็ล็อกแล้ว คือตอนนี้เราประกอบอย่าเพิ่งใส่จระบีนะครับ เพราะว่าเราจะทำการรันเครื่องให้มันแบบว่า เข้ากันก่อน เนี่ยนะ เห็นไหม เสียงเฟืองดังมาก เสียงดังมาก โอเค เราก็ อะไรต่อ Roller ครับ roller ให้มา6ตัว ซึ่ง จะให้มากกว่าพวกSuper 2 Super X VS อะไรเงี้ยครับ FM ซึ่งพวกนั้นจะเป็นโครงรุ่นเก่ากว่า จะให้เฟืองมาแค่4จะให้ roller มาแค่4ตัว อันนี้เป็นรุ่นใหม่กว่าฮะให้มา6ตัวซึ่งเวลาใส่นะฮะ น็อตตัวนี้ถ้าเราจะเอาลื่นนะฮะเราต้องไปขัดให้มันลื่น แต่ว่าวันนี้เราช่างมัน ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ ไปในรูตรงกลางและอีกข้างนึงฮะก็เอา ไอเนี้ย ที่เขาให้มา ไอตัวแหวนเนี่ยใส่เข้าไปอีกทีครับ ไว้ลอง กับเนี่ยฮะโครง ใส่รูนอกสุดฮะ สำหรับเฟือง สำหรับ roller size นี้ ใส่นอกสุด สิ่งที่เราควรสังเกตนะฮะลองหมุนดูอย่างนี้โอเค ลองดูขอบฮะ อันไหนที่มันคมๆฮะเราพยายาม เก็บขอบนิดนึง อย่าให้มันไปขูดรางเพราะว่าถ้ามันขูดรางแล้วรางอาจจะเสีย หรือรางเป็นรอยฮะหรือเรามันก็ทำให้เรา รถเราช้าลงด้วย ก็มีแต่ผลเสียฮะเพราะฉะนั้นก็เราก็ควร ตัดแต่งมุมให้เรียบร้อยฮะที่มันยื่นๆออกมานะครับที่มันเป็นตัวต่อกับ runner นะ ครับผม หรือเราจะถ้าเราใช้กรรไกรตัดเล็บตัดเราก็ใช้ด้านที่เป็นตะไบฮะ ตะไบนิดนึง อย่าเยอะนะครับถ้าเยอะเป็นรอยสึกอาจจะแบบว่าผิดกติกาของรุ่น Open Box ได้เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามตัดตกแต่ง แต่ว่าเราเก็บให้เรียบร้อยเฉยๆนะฮะ อันนี้ ลื่นกว่าข้างนี้อีกนะฮะ1 2 3นะฮะ อันนี้ลื่นเลย ใส่แหวนฮะ แหวนลองไป จะใส่ข้างหน้าหรือใส่ข้างหลังก็ได้ครับแต่ผมใส่ข้างหลังเพราะว่าทำไมเพราะว่า ยิ่ง roller ห่างกันนะครับ รถจะยิ่งมีความเสถียรมากขึ้นคือหลุดรางน้อยลงแต่ก็จะโค้งช้าลงนะฮะโค้งช้าลง ก็ทำให้รถวิ่งช้าลงด้วย ทำไมเราต้องทำให้รถช้าลง เพราะว่า รางสมัยนี้ฮะเป็นรางเรียกว่ารางเทคนิค ก็มีความยาก ถ้าโค้งไวไปอาจจะหลุดรางได้ แล้วก็ใส่ไว้ห่างหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า สนามไม่ยากมาก เป็นแบบ สนามที่ใช้ความเร็วได้ แล้วก็ใช้ setting ให้มันเข้ามา ให้มันเข้าหากัน ให้มันชิด ก็คือใส่รูใกล้กันแค่นั้นเอง ข้อดีของ MA นะฮะ ก็คือจะนี่ ใส่ข้างหลังได้ด้วย ก็จะเป็นบนกับล่าง ถ้าเป็นโครงอื่นๆ โครง Super X VS จะใส่ได้แค่รูบนหรือรูล่าง อย่างเดียวต้องเลือกเอา เพราะว่าเขาให้โลมาแค่4ตัว ยกเว้นบางรุ่นแข่งที่แข่งอัปเกรดนะฮะ ก็ อันนั้นข้อยกเว้น เราจะใช้โครงอะไรก็ แล้วแต่สนาม นะฮะ สำหรับรู roller นะฮะ ด้านหลัง ถ้าถามผมอ่ะ ผมแนะนำให้ใส่รูเดียวกันนะฮะ มันมีรูหน้ารูหลัง บนกับล่างควรใส่รูเดียวกัน อย่าไปใส่แบบ บนข้างหน้าล่างข้างหลังอะไรเงี้ย ถ้าถามผมผมจะใส่รูเดียวกันนะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็แล้วแต่ครับ ใครอยากลองก็ตามสบายไม่มีปัญหา ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่แล้วมันจะทำไม เพราะมันไม่มีอะไรมา ยืนยันว่าจะเป็นแบบนั้นครับผม ก็ นี่ เบรก หลังครับ ถามว่าใส่หน้าได้ไหม ก็ถ้ามียางก็น่าจะได้ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขาออกแบบมาให้ใส่ข้างหลังครับผม ใส่ ข้างหลัง นี่ใส่ตรงนี้ เราก็จะเหลือใน runner อีก2ชิ้น ก็คือนี่ฮะ เป็นที่ล็อก body หลัง เป็นที่ล็อก body กับตัวนี้ฮะ ที่ล็อกฐาน หมดแล้ว หมดแผงแล้ว อันนี้เป็นที่ล็อกฐาน แล้วก็ฐานใส่ เอาฐานใส่แล้วก็นะครับล็อกฐานอย่างนี้ มันจะมีตัวล็อกข้างๆนี้ด้วย สองข้าง เวลาเราออกก็ งัดข้างนี้ออก ก็จะไม่หลุดล่วงลงมา ทีนี้ครับ ยาง ปกติหลายคนจะใส่ไปเฉยๆเลยซึ่งมันอาจจะหลุดออกมาได้วันนี้ผมแนะนำฮะ เทปกาวสองหน้าครับผม แปะลงไปที่ล้อ แต่ว่า เราต้อง กะขนาดไซส์ล้อก่อน ตัดครึ่งก็พอนะฮะมันจะได้ไม่ล้นล้อ ผมตัดไม่ค่อยตรงนะ <laughs> ถ้าตัดได้พอดีล้อจะดีมากเลยครับ แปะ กะให้ตรงนะอย่าให้แบบว่า เกิน แล้วเราก็ อย่าให้มันทับกันนะฮะอย่าให้มันทับกันกะให้พอดีที่สุด ครับนะฮะพอดีเป๊ะกดลงไปนวดลงไป นวดลงไปโอเค แล้วก็ยางฮะ สเต็ปเดิมดึงให้ยืดนิดนึงฮะ เราค่อยตัด มันจะ กินเข้าไปหน่อยนึง ถ้าเราไม่ตัดถ้าเราไม่ดึงนะ เราไม่ดึงตัดเลยยางยังเป็นตุ่มอย่างเงี้ย ยางเป็นตุ่มนี้ เวลาวิ่งมันก็ไม่ดีฮะ เวลาวิ่งแล้วมันจะสะดุดครับผม ก็ให้ ดึงนิดนึงดึงนิดนึงแล้วก็ตัด แต่อย่าดึงแรงมากไปเดี๋ยวเนื้อยางหาย ครับผมดึงนิดนึง เราค่อยตัด ก็จะ เรียบขึ้นมานิดนิดนึงอ่ะอาจจะไม่เรียบมากเท่าไหร่เพราะว่า ดึงไม่แรงเท่าไหร่โอเค เสร็จปุ๊บแล้วแกะเทปตรงนี้ฮะ แกะเทปเพื่อ ใส่ล้อเข้าไปนวดนิดนึงฮะนวดให้มันนิ่มๆหน่อย ก็ใส่เข้าไป ดึงนิดนึงเพราะว่าเรามีกาวฮะเรามีแปะกาวสองหน้าเราต้องดึงนิดนึง ใส่เข้าไปให้ถึงขอบใส่เข้าไปให้สุด แล้วก็ กดเบาๆฮะอย่ากดแรงเดี๋ยวล้อเบี้ยว ทีนี้ฮะยางจะไม่หลุดออกจากล้อแล้วเพราะเรามีเทปกาวสามารถติดได้นะครับถึงจะเป็นรุ่น Open Box ก็สามารถติดเทปกาวได้แน่นอนนะนี่ครับแน่นอน เพราะว่าเท่าที่เล่นมาก็ติดมาตลอดนะ ถ้าไม่ให้ติดก็ ไม่รู้จะว่าไงครับผม พอเขาก็ติดกันทุกคนอ่ะ ครับ ก็ทำเหมือนเดิมฮะ ชึบตัดให้พอดี กดนิดนึง อย่าให้มันเนี้ย อย่าให้มันปูด กดให้เรียบครับผม ได้ละล้อหลัง เสร็จแล้วสี่ล้อ เสร็จแล้วสี่ล้อ ฮะทีนี้ตัวโครงฮะ เราจะเรียกว่า run in ก็คือเราเปิด ด้วยถ่านอ่อนนะครับ ด้วยถ่านอ่อนนะครับเปิดด้วยถ่านอ่อนให้เฟืองมันขบกะ เฟือง แกนล้อกะเฟืองมอเตอร์ฮะขบกันให้เข้ากัน เสียงมันก็จะดังประมาณนี้ฮะก็อาจจะเก็บใส่กล่องไปปิดฝาให้มันเงียบหน่อย ทิ้งไว้ประมาณ ถ้าถ่านมันอ่อนมากก็ถ่านจนถ่านหมดนะครับแล้วแต่เรากะแล้วเราก็มาเช็คดู แล้วเราก็มาแกะออกมา สมมุติว่าเรารันเสร็จแล้วเราก็แกะออกมา มาทำความสะอาดพวกนี้ฮะถอดออกมาปัดฝุ่นหรือเอาไปล้าง พอเราล้างเรียบร้อยปุ๊บแล้วเราค่อยใส่จาระบีทีหลัง ใส่ จาระบีทีหลังตอนเรา รันเสร็จแล้ว run in หรือ break in เสร็จแล้วฮะ แล้วแต่จะเรียกว่า run in หรือ break in ฮะ ตัวโครงเสร็จแล้ว ต่อไป body ฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากคอมเมนต์และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามชมรายการ Subscribe เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ youtube.com/c/jukkuichannel ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ facebook.com/jukkuihobbyworld